ถ้าหากจะพูดถึงปี สองพันยี่สิบ แล้วถ้าจะมีเกมไหนที่ได้รับการพูดถึงเนี่ยลำดับต้นๆแล้วแล้วก็เกม Dragonball Z Kakarot น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่แฟนๆการ์ตูนหรือว่าแฟนๆทั่วโลกนะครับต่างเฝ้ารอในการที่จะรอเล่นกันมาอย่างยาวนานแล้ววันนี้ผมเลยมาเจาะลึกแล้วกันนะครับว่า สิบ ข้อนะครับเกี่ยวกับ Dragonball Z Kakarot นะครับมันมีอะไรนะครับที่จะทำให้พวกเรานะครับอยากจะซื้อเกมนี้บ้างบอกเลยแหละครับว่าเจาะลึกจริงๆเลยนะถ้าใครนะครับยังตัดสินใจไม่ได้จะซื้อเกมนี้หรือเปล่าหรืออยากจะลองเล่นเกมนี้หรือไม่นะครับก็เดี๋ยวมารับชมคลิปนี้กันดีกว่านะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับที่ทุกคนนะครับจะตัดสินใจสามารถซื้อเกมนี้ได้เลย เริ่มต้นที่เรื่องที่หนึ่งเกม Dragonball Z Kakarot จะเป็นเกมนะครับที่จะทำให้พวกเรานะครับนึกถึงวัยเด็กของพวกเราได้อย่างแน่นอนอันนี้เป็นจุดขายของเกมนี้เลยที่ทางทีมงานได้ทำการนำเสนอเลยแหละครับว่าเกม Dragonball Z Kakarot จะเป็นเกมที่จะทำให้ทุกวัยสามารถเล่นเกมนี้ได้และนึกถึงวัยเด็กของตนเองไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยทำงานนะครับหรือว่าวัยผู้ใหญ่แล้วที่อาจจะนึกถึงนะครับสมัยเด็กๆที่เราเนี่ยเคยเลียนแบบท่าพลังคลื่นเต่าหรือมีการนะครับทำผมตั้งเวลาอาบน้ำนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็นวัยเด็กในการที่ทำให้พวกเรานะครับนึกถึงในตอนนั้นจึงทำให้ในภาคนี้นะครับจะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องใน Dragonball Z ล้วนๆเลยตั้งแต่ภาคชาวไซย่าบุกโลกนะครับจนถึงภาคจอมมารบูซึ่งตรงนี้มันก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเกมเท่านั้นนะครับเพราะว่าแน่นอนแหละว่าในอนาคตนะครับมันก็จะมี ดี แอล ซี นะครับเนื้อเรื่องเสริมเข้ามาซึ่งตรงนั้นแหละครับพวกเรานะครับก็จะได้สนุกเพลิดเพลินนะครับกับสิ่งต่างๆที่มีในเกมนี้ทั้งหมดเลยมาต่อที่เรื่องที่สองเกมนี้เป็นเกมแนวแอคชั่น อาร์ พี จี แต่พวกเรานะครับก็ยังจะได้รับประสบการณ์นะครับการเล่นเกมสไตล์ Dragonball เหมือนเดิมจุดเด่นๆของเกม Dragonball นะครับที่พวกเราไม่ต้องสงสัยเลยก็คือการต่อยนะครับการเตะนะครับและการปล่อยพลังต่างๆซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของเกมนี้แน่นอนแหละครับพวกเรานะครับต้องการซื้อเกมนี้มาเพื่อจะปลดปล่อยพลังนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังคลื่นเต่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ความพิเศษใส่ไข่ของเกมนี้ก็คือมันจะเป็นเกมนะครับที่พวกเราสามารถทำ quest รายทางได้เพราะว่านะครับมันเป็นเกม Open World นะครับคือคุณนะครับสามารถไปไหนก็ได้เลยนะครับในเกมนี้ถ้าคุณนะครับเป็นสายเนื้อเรื่องนะครับอยากจะทำ quest หลักๆนะครับเพื่อจะผ่านด่านให้จบไวที่สุดคุณก็สามารถทำได้เลยแต่หากคุณนะครับอยากจะมีแบบว่า quest เนื้อเรื่องรองนะครับอยากจะอัปเกรดพลังของตัวคุณเองหรืออยากจะไปทำอาหารตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสามารถทำ quest รายทางได้หรือคุณนะครับสามารถบินเล่นนะครับเพื่อสำรวจทางต่างๆนะครับในเรื่องได้หมดเลยเรียกได้ว่านะครับเป็นเกมแนว Open World ที่ทุกคนนะครับใฝ่หาสำหรับเกมอย่าง Dragonball มาอย่างยาวนานแล้วมาต่อที่เรื่องที่สามนะครับเนื้อเรื่องของเกมนี้จะไม่ได้เล่าเหตุการณ์บางส่วนนะครับที่เกี่ยวกับการ์ตูนเลยโดยเป็นการยืนยันนะครับจากอาจารย์โทริยาม่ากีระเองเลยแหละครับว่าสำหรับเกม Dragonball Z Kakarot นะครับจะมีเนื้อเรื่องบางส่วนนะครับที่การ์ตูนยังไม่ได้เล่านะครับและจะนำมาเล่านะครับในภาคนี้ซึ่งถ้าให้ผมเดาเลยนะครับก็น่าจะเป็นเหตุการณ์นะครับที่โกคูนะครับไปฝึกกับชาวดาวยาโดแรดซึ่งมันก็จะเชื่อมกับเนื้อเรื่องมังงะ Dragonball Super ในปัจจุบันนี้นะครับพวกเราจะได้รับการฝึกพลังนะครับที่เกี่ยวกับวิญญาณและพวกเรานะครับก็จะสามารถนะครับใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาได้ด้วยนะครับในเรื่องเรียกได้ว่าพวกเรานะครับก็น่าจะอินไม่น้อยแหละครับกับเหตุการณ์ตรงนี้ หรือจะเป็นเหตุการณ์ที่โกคูสามารถเป็น super ไซย่าขั้นที่ สาม ได้ว่าเขาฝึกยังไงบ้างนะครับหรือเป็นการที่โกคูไปฝึกวิชาฟิวชั่นนะครับของชาวเบตามอร์นะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเล่าในเรื่องมาเลย พวกเรานะครับก็จะได้ไปสัมผัสเองนะครับเรียกได้ว่าน่าจะฟินน่าดูเลยล่ะสำหรับแฟนๆ Dragonball มาต่อที่เรื่องที่ สี่ เกม Dragonball Z Kakarot มันมีภาษาไทยให้พวกเราด้วยนะครับหากใครมีปัญหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับหรือว่าภาษาญี่ปุ่นในการจะเสพเนื้อเรื่องสำหรับเกมนี้บอกเลยแหละครับว่า Dragonball Z Kakarot นะครับจะไม่เป็นปัญหาสำหรับคุณอีกต่อไปแล้ว เรียกได้ว่าทำมาได้ถูกใจแฟนๆเมืองไทยมากเลยแหละครับสำหรับการมีภาษาไทยนะครับของเกมนี้ มันจะทำให้พวกเรานะครับเพิ่มความสนุกในการเล่นมากยิ่งขึ้นนะครับมาใครที่ไม่เก่งภาษาสักเท่าไหร่ และอยากจะเล่นเนื้อเรื่องนะครับเสพเนื้อเรื่องเต็มๆนะครับก็สามารถเสพได้อย่างโคตรดี หรือเรานะครับอยากจะแบบว่าอัปเกรดอะไรต่างๆ หรือว่าเล่นเนื้อเรื่องเสริมต่างๆนะครับพวกเรานะครับก็สามารถรับรู้ได้เลยแหละครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับกับเหตุการณ์ในเรื่องนี้ แค่มันมีคำว่าภาษาไทยนะครับผมเชื่อเลยแหละครับว่ามันก็คุ้มแล้วแหละครับกับการที่เรานะครับอยากจะซื้อเกมนี้มาลองเล่นดู ก็แนะนำเลยแหละครับว่ามันมีภาษาไทยนะ ผมว่าเราก็ควรสนับสนุนนะครับเพราะหากเรานะครับซื้อเกมที่มีภาษาไทยแบบนี้เยอะๆนะครับเวลาเกมใหม่ๆมาในอนาคตนะครับเขาเห็นว่ามันคุ้มในการที่จะลงทุนนะครับนำคนมาทำภาษาไทยให้ เราจะได้เล่นเกมที่มีภาษาไทยที่เป็นเนื้อเรื่องดีๆแบบนี้อีกมากมายเลยแหละครับในอนาคต มาต่อที่เรื่องที่ ห้า quest เสริมของเกมนี้โคตรน่าเล่นเลยล่ะ ผมต้องยอมรับตามตรงเลยแหละครับว่าผมอยากจะเล่นเนื้อเรื่องเสริมของเกมนี้นะครับมากกว่าเนื้อเรื่องหลักเสียอีกนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องหลักหลัก ๆ แล้วนะครับบางสิ่งเราก็พอรู้อยู่แหละว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่ว่าเนื้อเรื่องเสริมของเกมนี้นะครับหรือว่า quest เสริมเนี่ยก็คือเกี่ยวกับพวกการตกปลาบ้างนะครับการหาของมากิน หรือเรานะครับสามารถเป็นแบบเหมือนโทริโกะหาวัตถุดิบชั้นยอดนะครับและให้จีจี้เมียของเรานะครับเป็นสุดยอดเชฟมือทองนะครับในการทำอาหารให้พวกเรากิน ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเกม Dragonball นะครับเราก็สามารถตามหา Dragonball นะครับเพื่อจะขอพรได้ด้วย และยังมีนะครับ quest อื่นๆนะครับเช่นตีเบสบอลนะครับการตกปลาการขับรถนะครับเรียกได้ว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับให้พวกเรานะครับได้แวะเล่นตลอดทางคือเอาง่ายๆนะผมเชื่อว่ามันจะต้องมีการเล่นนะครับมากกว่าร้อยชั่วโมงแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้ มาต่อที่เรื่องที่ หก ทีมงานพัฒนาเกมนี้บอกเลยแหละว่ามีคุณภาพอย่างแน่นอน หลายคนคงกังวลใช่ไหมล่ะครับว่าบางทีเนี่ยเกมที่ทำเกี่ยวกับการ์ตูนเนี่ยบางเรื่องมันก็ห่วยซะเหลือเกินนะครับและเราจะไปมั่นใจได้ยังไงว่าเกมนี้มันจะคุณภาพดี แต่เมื่อผมนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับว่าทีมพัฒนาเกมนี้คือใครนะครับก็คือทีม Cyber Connect ทู โดยทีมนี้นะครับเป็นผู้พัฒนานะครับเกมนารูโตะเนี่ยเรียกได้ว่าหลายซีรีส์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Ultimate Ninja Storm นารูโตะนะครับชิปปูเดนนะครับ Ultimate Ninja Storm สี่นะครับเรียกได้ว่าเกมเกี่ยวกับนารูโตะอะไรต่างๆนะครับทีมงานนี้ทำมาได้แบบโคตรจะดีเลยนะครับใครลองเล่นในสมัยก่อนเนี่ยก็น่าจะรู้แหละครับว่าเกมมันดีแค่ไหน และถ้าเราลองไปเจาะลึกดูนะครับทีมนี้นะครับก็มีส่วนร่วมนะครับในการทำ Final Fantasy Remake ด้วยนะครับเรียกได้ว่าผลงานต่างๆ port ต่างๆนะครับเราก็มั่นใจได้เลยแหละครับว่าเกมนี้นะครับจะต้องทำให้พวกเราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาต่อที่เรื่องที่ เจ็ด เพลงของเกมนี้โคตรจะดีงามเลยล่ะเรียกได้ว่าขนมาเต็มนะครับสำหรับ สิบเอ็ด เพลงนะครับใน Dragonball Z นะครับมีหมดเลยถ้าเพลงดังๆนะครับก็เช่นชาลาฮิชาลาอันนี้น่าจะรู้จักกันแล้วนะครับหรือ We Got the Power นะครับทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับที่ทุกคนนะครับเคยได้ยินมาเรียกได้ว่าทุกคนนะครับสามารถเสพเพลงพวกนี้ไปนะครับในระหว่างเล่นเกมได้แบบโคตรจะฟินแล้วก็เพลินมากเลยแหละครับเหมือนกับว่าเรานะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ในการต่อสู้นั้นเลยมาต่อที่เรื่องที่แปดนะครับแผนที่ของเกมนี้โคตรจะใหญ่เลยจะให้ผมอธิบายว่ามันมีที่ไหนบ้างเนี่ยมันก็คงอธิบายได้แบบโคตรจะยากลำบากเลยเป็นอันว่านะครับใน Dragonball Z นะครับทุกสถานที่นะครับที่ทุกคนนะครับเคยเห็นหรือว่าสถานที่นะครับที่เคยมีการกล่าวถึงนะครับมันมีแทบจะหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆคุณนะครับสามารถนะครับไปเก็บ skill ต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับในสถานที่นะครับที่คุณว่าคิดว่ามันไม่น่าจะมีมั้งไม่ว่าจะเป็นดาวของท่านไคโอนะครับหรือว่าบ้านผู้เฒ่าเต่าแต่ละที่นะครับคุณสามารถไปได้เลยเรียกได้ว่านะครับแค่ท่อง map เนี่ยก็หมดเวลาเป็นหลายชั่วโมงแล้วล่ะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นเกมแนว Open World ของจริงนะครับคุณนะครับสามารถไปได้แบบโคตรจะไวเลยนะครับเพราะว่ามันจะมี Fast Travel ให้คุณไปด้วยนะแต่เป็นอันว่านะครับเรียกได้ว่าเกมนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะท่องโลก Dragonball นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์คุณและคุณนะครับจะต้องไปใฝ่หาแน่นอนสำหรับเกม Dragonball Z Kakarot มาต่อที่เรื่องที่ เก้า มีตัวละครให้คุณเล่นนะครับมากมายมหาศาลเลยสำหรับเกมนี้ เอาเป็นอันว่านะครับมีทุกตัวนะครับที่เกิดขึ้นใน Dragonball Z นะครับแถมมีตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่มเติมมาอีก และตัวละครนะครับที่พวกเรานะครับสามารถเล่นได้นะครับก็มีเยอะมากมายด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโกคูโกฮังโกเทนเบจิต้าพิกโกโลทรังอนาคต แล้วก็เบจิโตนะครับเรียกได้ว่าทุกตัวนะครับทุกคนนะครับสามารถเล่นได้เลยนะครับอันนี้เป็นเพียงที่เขาเปิดเผยเท่านั้นนะครับอนาคตอาจจะมีบางตัวละครนะครับที่ให้พวกเราได้ลองเล่นอีกนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่ามันน่าจะมีนะครับเกี่ยวกับ movie Dragonball นะครับมาเสริมเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับสำหรับในภาคนี้ แต่ว่ามันก็จะมีตัวละครอื่นนะครับให้พวกเรานะครับได้เห็นหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมายเลข สิบแปด เอ่ยหมายเลข สิบเจ็ด นะครับเจ้าสื่ออะไรพวกนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามาครบมาเต็มนะครับสำหรับทุกตัวละครในเรื่อง Dragonball มาต่อที่เรื่องที่ สิบ เรื่องสุดท้ายอันนี้โคตรสำคัญเลยนะครับว่าคุณสามารถเล่นได้หรือเปล่าสำหรับเกมนี้สำหรับเกมนี้นะครับก็สามารถเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี ซี PlayStation โฟร์ นะครับหรือเครื่อง Xbox นะครับส่วนทางด้านราคานะครับอันนี้อ้างอิงมาจาก Steam นะครับก็จะมี สาม ราคาด้วยกันก็คือราคาแรก หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็คือสามารถเล่นเกมได้ปกติสบายๆเลย ราคาที่สองนะครับเป็น Deluxe Edition นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะมี ดี แอล ซี เสริมขึ้นมา หากอนาคตนะครับมี ดี แอล ซี ใหม่ๆขึ้นมานะครับมันก็จะสามารถนะครับเพิ่มเติมตรงนี้ไปได้นะครับเอาง่ายๆนะก็ไม่ต้องซื้อ ดี แอล ซี เพิ่ม หรือจะเป็น สองพั พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะมีพวกเพลงพวกอะไรต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมา ก็ถ้าให้แนะนำนะครับถ้าคิดว่ายังไม่แน่ใจจะเล่นเกมนี้ยาวหรือเปล่านะครับก็ซื้อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทพอ แต่คิดว่ายังไงเนี่ยถ้า ดี แอล ซี ใหม่มาในอนาคตแน่นอนก็แนะนำนะครับไปซื้อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าชอบแบบว่าอยากจะสะสมเพลงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับธีมอะไรต่างๆนะครับก็ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับเข้าไปซื้อผ่าน Steam ได้เลย อันนี้นี่สบายมากเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเกม Dragonball Z Kakarot นะครับมันสามารถทำให้ทุกคนนะครับอยากจะซื้อบ้างหรือเปล่าแน่นอนแหละว่ายังไงผมซื้อแน่นอนนะครับและใครอยากเห็นผม stream เกมนี้นะครับผมรับประกันเลยว่าผม stream แน่นอนนะครับก็จะมี stream สองรูปแบบเลยก็คือไลฟ์สดใน Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ใน YouTube นะครับก็จะเป็นคลิปเนื้อเรื่องนะครับตัดมานะครับหรือว่า quest เสริมต่างๆ วิธีการเล่นนะครับเทคนิคอะไรต่างๆนะครับบอกเลยแหละว่าผมจะเจาะลึกให้ทุกคนนะครับเล่นเกมนี้ได้อย่างสบายๆหรือสามารถดูผม cast ได้อย่างสบายบรื๋อเลยโอเคแล้วกันนะครับหากใครนะครับเฝ้ารอจะซื้อเกมนี้ก็แนะนำเลยว่าซื้อเถอะครับยังไงก็คุ้มนะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับ Dragonball จริงๆโอเคแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับอัปเดตข่าวสารต่างๆ cast เกมต่างๆนะครับเมื่อเกมนี้มาสามารถไปติดตามได้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณจริงๆนะครับที่รับชมกันมาจนจบคลิปเลยขอขอบคุณครับ